ยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อย วอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายนั้นฟู หัวใจ คืนมา มาพิเศษน้องเตยคนสวยด้วยนะคะ จัดไป เสียงกะเว้า ใจหำฮอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่ขาสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเพื่อหาเหมือนมาตาสร้าง มองดูปังภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานังมันห่วงพ่อขนึงกันคงหนึ่งไปตามพนามันไอ้บ้านไว้ใจขึ้นหงลงมีท้องก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยาหาสองไอ้แนมได้ก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มอายา ทั้งน้ำตาไหลอาเป็นลมคิดออดเอ้ยกอดเคยบรรจงโอ้แขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ข้าช่วยความรักเรายืนยาวอุ้มไทยเด้ความหักมาลงเท้า ยอดผู้บ่าวเอมรา ใจดำอ้ายบ่ทำเลยบอกสัญญา นั่นน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยสั่งบ่มีสีเลย สาวคนดีน้องยังเฝ้ารอคอยเย้ ห้องไฟเอิดหงเอิดหาบาตาบ่ได้ปักแต่งเพชรหูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทางนอกลมที่ต้องแหลกมาไว้ไว้บาลามาไว้ไว้ใจบ่อยทำไมแม่หีปอกลงตำด้วยใจขอบคุณค่ะ เราไปถึงลาตำตำตาตำดอนข้ามภูเขาละพังผู้แก้มปลาได้ขึ้นมาในทองมากอดท้องแก้มมาทองมากอดท้องแก้มมาทองให้คนอ่อนสอน อายเคยดอง สายลมฝนผู้ดังตาสายลมฝนผู้ดังตาฝนผู้ข้ามบ้านไอ้โน่นไหนเสียงกระซาน้ำลงเย็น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 ได้ยินแน่บ่น้องน้องมาดาพี่ชายคือเก่าทับสาวอย่าให้เพมังได้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิ ห้อยใจบังไฟแสนค่ะ ไป เยี่ยม หอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะเอิญชมที่เจ็บหนาวคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆโตน้องบ่ดอกบ่รู้ต้นน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนปอเสียงจวดผู้บังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมบังเพชรพื้นก้อนที่มาบ่เสือบ่ได้สารผู้ใจมันคำว่าจาทักแม่น้ำทั้ง มาเบาสัญญา ให้เอาเถอะ ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าป๋าค่ะ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำยี่มาลงบ่มาคมดิ่งสนันเสียงดังต่ำยี่มาลงบ่มาคมดิ่งสนันผู้ขยันไปแตกอยู่หันก็เลยอย่าสักไกลคือจะไอ้จุดใส่ต้มใจเสียพักหลังหนอละพักพักไหลพี่ชายนุ่มดอกเรื่องของน้องหนอของเพิ่นพอแต่เริ่มจะเบาให้นักเศร้าหัว เห็นบังไฟแสนตั้ง5 3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ป่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกลงใจให้ไอ้ลมลงสังไหลเที่ยวมองเที่ยวจมลงอารมณ์ บ่สมคำ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยังโสยืนหัวยืนหอ เห็นพี่น้องเสือกับมันเด้ ใจสะเทือนแล้วบ่มีหมองมัว ลงทวนเขาได้ใจอีนา หากหากแล้วอยู่ฟังส่วนแย่ บ่เห็นแฟนของน้องคนเอาใจเหงาหาเขามันห่วงใจเหงาหาเขามันห่วงไอ้สายน้ำพุไหลเลื่อนไหลลงไหลยาวๆลำสีของน้อง ของน้องไอ้ของน้องของน้องก็ลงห้องแมงสองเสียงอยากลองเสียงหัวใจคนดอกบุกเสียงออกเขาบังไปสมสุขให้ประโยชน์เขาบังใจเขาอายกระโพงไข่มันทำน้องเจ็บจนยา บ่ลืมได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจ จากทีมงานราตรีชุดไทยดอนมง เดี๋ยวถ่ายจากข้าวก่อน ปีละมาดียุพันหยุดหยุด
ไปตีฮอดพี่บ้านนั่นน่ะ
คนยังตีฮอดพี่บ้าอันไผละบาดนี่
นั่นน่ะ บ้านหมู่8นั่นน่ะ
แล้วเป็นไผ
โอ้ยพี่น้องเอาคนเจ็บลุกขึ้นก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ
ไปกินข้าวอยู่หน้าบ้านนอนบ่
เออไปเล่นอยู่น่ะบ้านเฮาหมู่8นั่นน่ะ ตีเขา
เอาเจ้าหน้าที่เอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนค่ะเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เบิ่งหน้ามันเนี่ยนะ โอ้ยเดี๋ยวนวดบ่สว่าง
ไปตีมันหยัง
เอาสวดให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่ ขอบพระคุณค่ะ ปาด ตอนมองขึ้นเลิศแถค่ะอาจารย์แมว มีหอดแพทย์สนามออกมากลางหน้าเวทีมันเห็นไหมสวยๆให้กับทีมงานแพทย์สนามของเราหน่อยค่ะ ไว้เลิศให้พี่น้องเลิศให้ เออเลิศเลิศเลิศ
เหตุการณ์บ่ปกติเลยพี่น้อง มีหลักฐานอยู่เด้อ ใครอยากได้อะไรมากับค่อยเด้อหลักฐานเด้อ
ตีกันมันบดีเด้อพี่น้องสีกันยังมีแห้งค่ะ ตีกันมันบดีสีกันยังมีแห้งขอเสียงหน่อย ขันผู้ใดบ่มีเวียกเฮ็ดมาลากหางเครื่องซึ่งนี่ไปสีข้าหมูข้าหมานี่พี่น้อง ฮะ ไปอย่างคุณแม่เสียเขาลากไปสีข้าหมูข้าหมานี่เตะ <laughs> จ้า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  ไปอย่างนี้ละ
เหตุการณ์ไม่ปกติพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูอีกทีหลังตอนนี้สงบแล้ว ตีพี่บ้าเนาะ คนไหนมาสัวเนี่ย
ขอบคุณรางวัลนำใจเด้อนะครับทางหมอลำไฟยิ่งเข้าก็ได้นะ300 บาทออกมาก็ได้ขอบคุณหลายๆ
ดาราหนาห่านไปเลยเขาใส่กันยกหนึ่งแล้ว
เนี่ย
เขาใส่กันยกหนึ่งเอาไปแล้วว่าหัน
เออ แต่มันไว้แต่ว่า
ก็ได้โอกาสเท่าตีกันนี่แหละถ้าพวกจัก
ผู้เฒ่าไอ้ตีพี่บ้า คนดีตีพี่บ้า
ตีกันมันมวนพี่น้องครับสีกันมันจะมีแห้ง
โอ้ยที่เราอยู่นี่นะ
โอ้ยเนาะ ตีกันมันเจ็บมันปวดได้พี่น้อง
ไอ้ยอดมาเตะ
นอนกับแมว
โอ้
เออ
เอาจงไว้จักลอยแล้วเนี่ย
ไล่นอนกับแมวนี่ไง
โอ้ย บั้งไฟแสนกันแล้วบ่ทันได้ขึ้น แต่จะเพิ่งลงไป ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่
พอดีก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปคลิปเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งใหม่
แป๊บหนึ่งครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ออมสินออนทัวร์